คือเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เนี่ย ผมมีโอกาสได้ไปนี่ครับ ผมมีโอกาสได้ไป งานเปิดตัว สินค้ารุ่นใหม่ของทางอัศวโสพลนะครับ ของทางอัศวโสพล บริษัทอัศวโสพลที่เรารู้จักกันดีคุ้นเคยกันดี ปัจจุบันเนี่ยหลายๆท่านคงทราบดีอยู่แล้วว่าอัศวโสพลเนี่ย เป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าของ BOSE เป็นผู้นำเข้าสินค้าของ BOSE ในส่วนที่เป็นเครื่องเสียง PA ในส่วนที่เป็นเครื่องเสียงติดตั้งนะครับ คือ BOSE เขา มีสินค้าอยู่ 2 หมวด หมวดหนึ่งก็คือเป็นพวก ลำโพงบ้านเครื่องเสียงบ้าน แล้วก็เป็นพวกลำโพงไอหูฟังอะไรพวกเนี้ยที่เป็นลักษณะ consumer product แล้วเขาก็มีสินค้าอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็น BOSE ที่อยู่ในกลุ่มที่เป็นเรียกว่าเป็น installer นะครับ ตอนนี้ อัศวโสพลเป็นตัวแทนจำหน่าย ทั้งสองส่วน แต่เป็นผู้นำเข้าในส่วนของ installer เป็นหลักนะครับ ส่วนที่เป็น gadget เป็นหูฟังเป็นเครื่องเสียงบ้านเนี่ยผู้นำเข้าจะเป็นทาง PB Logistics หรือทาง Power Buy นะครับ แต่ว่าทางอัศวโสพลก็ยังขาย BOSE ทั้งสองอย่างนะครับ พอจะเข้าใจนะประมาณนี้ แล้วก็ ทั้งคู่ก็เป็นผู้สนับสนุนของ AV Tech Guide ทั้งคู่เลย เพราะฉะนั้นผมพูดถึงได้ครบๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ อันนี้ คือวันที่ไปอัศวโสพลเนี่ยโชว์รูมใหญ่ของเขาทุกวันนี้แต่ก่อนจะอยู่ที่พระราม3ตอนเดี๋ยวนี้เขาย้ายไปสำนักงานใหญ่นะเขาย้ายไปอยู่ที่ รามคำแหงเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ย ผมเดินไปก็ไปเจอไอ้เจ้าลำโพง2ตัวนี้ครับ ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่า ลำโพง2ตัวนี้คือลำโพง รุ่นแรกของ BOSE นะครับ ที่ ทำให้ชื่อของ BOSE เนี่ยอยู่ในวงการเนี้ย มา 50 กว่าปีแล้วนะครับ จากลำโพง2ตัวนี้นะครับ ตัวหนึ่งตัวนี้เดี๋ยวให้ดู ประมาณนี้ตัวนี้นี่คือรุ่นหนึ่งนะครับ นี่ก็คืออีกรุ่นหนึ่ง พอดีเขาวางไว้ซ้ายขวาครับกล้องมันเก็บไม่หมดผมก็เลยถ่ายมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักว่า BOSE เนี่ย มันมีที่มาที่ไปยังไง แล้วก็กว่าจะมาถึงทุกวันนี้เนี่ย BOSE มีจุดกำเนิดมาจากไหนนะครับ สองลำโพง2ตัวนี้เนี่ยมีอิทธิพลต่อลำโพงหรือเครื่องเสียงรุ่นหลังๆของ BOSE ยังไง ให้ดูอันนี้ครับ ไอ้ลำโพงตัวเมื่อกี้ก็คือนี่เห็นไหมครับ พอดีอันนี้เนี่ยเขาเขียนว่า don't touch นะครับ เพราะว่าที่ห้ามจับนี่ไม่ใช่เพราะอะไรครับ พวกผ้าพวกเนี้ย มันเปื่อยมากแล้วนะครับ เดี๋ยวขาด โอ้ ลำโพงตัวนี้50กว่าปีแล้วนะครับ ครึ่งอายุคนนะครับ ให้ดูกัน คือ รูปทางขวามือนะครับ ขวามือคนนี้นะครับคนนี้นะครับคนนี้ก็คือด็อกเตอร์อามาโบสนะครับ เดี๋ยวผมดูโพยนิดนึงนะครับด็อกเตอร์โบสเนี่ยด็อกเตอร์ผมเรียกแกว่าด็อกเตอร์โบสแล้วกันนะครับ ปัจจุบันแกเสียชีวิตไปหลายปีเหมือนกันแล้วนะครับ เชื้อสายนะครับเป็นคนอินเดียดูหน้าก็รู้นะครับ จริงๆแล้วครอบครัวเชื้อสายแกเนี่ยเป็นคนอินเดียนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าอันนี้เขาก็ไม่ได้ให้รายละเอียดนะครับ คือครอบครัวมีการย้ายถิ่นฐานนะครับมาอยู่ที่สหรัฐอเมริกาที่เมืองฟิลาเดลเฟียนะครับในปี 1929 ท่านผู้ชมจำตัวเลขนี้นะ ครอบครัว ย้ายมาทั้งบ้านเลยนะครับ ก็พากันมาอยู่ที่ฟิลาเดลเฟียสหรัฐอเมริกา 1929 นะครับ ในวัยเด็กเนี่ยดรโบสเนี่ยเป็นเด็กที่ชอบเล่นไขควง แงะไอ้นั่นเล่นไอ้นี่ ตามประวัติเนี่ยบอกว่าวันหนึ่งคุณแม่ต้องจับ เพราะว่าดรโบสเนี่ยจะเอา ไขควงไปแหย่ปลั๊กไฟ หลายบ้านคงเป็นนะ เด็กชอบเอาไขควงไปแหย่ เห็นรูอะไรไม่ได้แหย่ คือเป็นคนที่ชอบ เรียกว่าชอบอะไรที่เป็นเรื่องเทคโนโลยีนะครับ ตอนอายุ 13 เนี่ย ไปเรียนรู้เองครูพักลักจำไม่รู้ด้วยวิธีไหนนะครับ จนสามารถ รับซ่อมวิทยุให้เพื่อนบ้านได้ หาเงินเข้าบ้านได้แล้วตั้งแต่อายุ 13 นะครับ ซ่อมวิทยุก็คือครูพักลักจำอ่ะอาจจะไปเรียนรู้อะไรมานะครับ แล้วก็บอกว่าตอนอายุ 14 เนี่ย เป็นจุดกำเนิดที่ดรโบสเนี่ยบอกว่าเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ในนิตยสารสักเล่มหนึ่งบอกว่า จุดที่ทำให้เขาชอบดนตรีเนี่ยคือตอนอายุ 14 มีโอกาสได้เรียนไวโอลินนะครับตอนอายุ 14 คราวนี้เนี่ยพอในช่วงวัยรุ่นเนี่ยตอนที่ เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัย MIT เนี่ย Massachusetts Institute of Technology ก็คือ สถาบันเทคโนโลยีแห่ง Massachusetts นะครับ ก็ได้เริ่มตอนนั้นเป็นวัยรุ่นละก็พอจะเก็บเงินได้ อาจจะเก็บเงินจากตอนซ่อมวิทยุนั่นแหละนะครับ ก็เอาไปซื้อเครื่องเสียงมาชุดหนึ่งดรโบสบอกว่าตอนนั้นเนี่ยการซื้อเครื่องเสียงสักชุดหนึ่งเนี่ย มันไม่รู้จะทำยังไงก็คือดูสเปคอย่างเดียว ก็คือเทียบสเปคอย่างเดียว แล้วก็อุตส่าห์บอกว่า อุตส่าห์เลือก ที่สเปคดีที่สุดในเวลานั้นแล้วนะ เลือกที่สเปคดีที่สุดอ๋อตัวนี้แหละ ซื้อมาชุดหนึ่งกลับบ้าน ตามประวัติเนี่ยเขาบอกว่าดรโบสเอามาที่บ้านเครื่องเสียงชุดนั้นนะไม่บอกว่าเป็นอะไรนะ คือเขาไม่ได้บอกนะครับ บอกว่าเปิดปุ๊บฟังได้5 นาที ปิดเลย ปิดเลยบอกเสียงมันห่วย นี่เรายังไม่พูดถึงเรื่องการ set up หรือว่า สมัยนั้นคงไม่มีนะ เรื่อง set up เรื่อง burn in burn out อะไรเงี้ยไม่คงไม่มีอ่ะแต่มันฟังไม่เพราะ แกบอกว่าฟัง 5 นาทีปิดเลย เสียงไม่ดีไม่ประทับใจทั้งที่เลือกสเปคดีแล้วนะครับ จุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งก็คือในปี 1956 นะครับ อาจจะเรียนกำลังเรียนอยู่ที่ MIT หรืออะไรเงี้ยหรือว่าเรียนจบแล้วเนี่ย ดรโบสได้รับทุนฟูลไบรท์นะครับให้กลับไปเรียนที่ประเทศอินเดีย ไปศึกษาเรื่องอะคูสติก ไปศึกษาเรื่องอะคูสติกไอ้จุดกำเนิดที่บอกว่า ไอ้ตอนเขาซื้อเครื่องเสียงชุดแรกมาเนี่ยแล้วมันเสียงไม่ดีเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะหรือมันเกี่ยวกับอะคูสติกหรือเปล่า ในเวลานั้นของพวกนี้คงจะเป็นเรื่องที่ใหม่มากๆนะครับ เขาบอกว่า ตอนที่กลับไปเรียนที่อินเดียเนี่ยมีอยู่ค่ำวันหนึ่งนะครับใน concert hall เนี่ย ดรโบสเนี่ยเขาก็บอกว่าตอนนั้นเป็นนายนะครับเป็นวัยหนุ่มวัยกระทงเลยบอกว่าเขาสังเกตว่า เสียงดนตรีที่มาที่เขาได้ยินเนี่ยเสียงเพลงที่อยู่ใน concert hall นั้นเนี่ย เขาบอกส่วนใหญ่เนี่ยมันมาจากเสียงสะท้อน มันไม่ได้มาจากเสียงตรงที่นักดนตรีเล่นแล้วมันมาถึงเขาโดยตรงไม่ใช่เสียงที่เป็นเขาเรียกว่า direct แต่มันเป็นเสียงที่ reflect มานะครับ มันเป็นเสียงที่สะท้อนมาจาก ผนังฮอลล์เพดานหรืออะไรเงี้ย แล้วเขาบอกว่า เขาก็เลยใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับในการ ลองก็คืออาจจะคลุกคลีอยู่กับวง Boston Symphony Orchestra นะครับ ช่วงนั้นน่าจะช่วงกลับมาเรียนต่อที่อเมริกาอีกทีนึงนะครับเพราะเขาเรียนถึงด็อกเตอร์เลยนะ ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่า ตอนที่ไป ศึกษาเรื่องระบบอะคูสติกกับวง Boston Symphony Orchestra เนี่ยก็ได้เอาไมโครโฟนอะไรเงี้ยไปวัดแล้วก็ เอาผลการวัดกลับมาที่แลบห้องแลบของ MIT แล้วก็มาวิเคราะห์นู่นนี่นั่น แกก็บอกว่า แกก็สงสัย มันคือผลการวัดผลการวิเคราะห์เนี่ยมันก็ confirm สิ่งที่แกคิดเอาไว้ว่า เสียงจริงๆเวลาเราไปฟังดนตรีหรืออะไรเงี้ยมันเป็นเสียงสะท้อนซะส่วนใหญ่นะมันไม่ใช่เสียงที่ direct ออกมานะครับแต่ตอนนั้นนะแกบอกว่าแกสงสัยว่าทำไมคนออกแบบลำโพงถึงพยายามออกแบบเสียงให้มันยิงออกมาข้างหน้าอยู่ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเสียงมันกระจายออกไปรอบๆแล้วมันเป็นเสียงที่ reflect มา ในปี 1966 นะครับท่านผู้ชมจำตัวเลขนี้ไว้นะ 1966 หลังจากที่เก็บสมมติฐานต่างๆเหล่านั้นนะครับแล้วก็การทดลองวัดการประมวลผล แล้วก็แกไปศึกษาเรื่อง psychoacoustic เพิ่มด้วยเรื่องเกี่ยวกับการรับรู้ psychoacoustic เนี่ยมันคือเรื่องของการรับรู้เรื่องของโสตประสาทของคนเราอะไรแบบเนี้ยเรื่องอาจจะเรื่องจิตวิทยาหรืออะไรเงี้ย แกก็ตัดสินใจเอาวะ ถึงเวลาละไฟแรงเลยตอนนั้นรู้ละรู้หลายเรื่องรู้เรื่องอะคูสติกรู้เรื่อง technical เป็นนักศึกษาในวิทยาลัยเทคนิคอะนะในวิทยาลัยที่มันเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะ MIT เนี่ยดังมากนะครับ ปี 196 แกก็ได้ออกแบบลำโพงตัวนี้ขึ้นมาครับนี่ตัวนี้ ชื่อรุ่นว่า 2201 ชื่อลำโพงรุ่น 2201 เดี๋ยวนะอุ้ย ขออภัยครับ ชื่อลำโพง 2201 22 เนี่ยมาจากตัว driver มี driver 22 ตัวนะครับ ไอ้ลำโพงตัวนี้มี driver ทั้งหมด 22 ตัวเป็นลำโพง full range หมดเลย แล้วก็ที่ต้องเป็นหน้าตาแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเขาตั้งใจจะออกแบบให้มันซุกเอาไว้ที่มุมห้อง ซ้ายขวาเนี่ยซุกเอาไว้เลย ได้ทำเป็นเหลี่ยมสามเหลี่ยมเนี้ยซุกไว้ที่มุมห้องเพื่อให้เสียงที่ออกมามันกระจายสะท้อนไปทั่ว นะครับ ก็ตอนนั้นก็เหมือนกับว่าเป็นโปรเจกต์ที่ว่าทำออกมาเพื่อ เขาเรียกอะไรศึกษาหรือว่า confirm สิ่งที่ตัวเองคิดนะครับ ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จทางด้านการในเชิงพาณิชย์มากนักอาจจะเรื่องว่ามันต้องวางซุกเข้ามุมห้องอะนะแล้วก็วางเตี้ยมากมันอาจจะมีปัญหาเรื่องการใช้งานอะไรต่างๆนานา นี่แต่ทางอัศวโสพลก็มีอยู่อุตส่าห์มีอยู่คู่หนึ่งนะ ใครที่อยากเห็นตัวจริงนะผมแนะนำให้ไป ที่สำนักงานใหญ่อัศวโสพลนะครับบอกว่าขอดูใครอยากเห็นตัวเป็นๆนะขอดูแต่ห้ามจับนะ ไปขอดูตัวจริงได้ที่โชว์รูมอัศวโสพลนะครับ หลังจาก เดี๋ยวนะ ตอนตัวแรกเนี่ย222201เนี่ยปี1966นะครับ แล้วก็ตอนนั้นแกก็ ในปี1968อีก2ปีถัดมาเนี่ย แกใช้เวลา2ปีนะจากลำโพงตัวแรกนะครับไปศึกษาเรื่องความสัมพันธ์ของเสียงสะท้อนกับเสียงดนตรี ที่ทำยังไงให้เสียงดนตรีมันสมจริง แล้วคราวนี้เนี่ยเหมือนกับว่าคราวนี้ไฟแรงแล้วได้ประสบการณ์จากไอ้เจ้าลำโพงตัวแรกแล้วนะครับ แกก็เลยเปิดตัวลำโพงอีกรุ่นหนึ่งขึ้นมา ลำโพงตัวนี้หน้าตาเป็นแบบนี้เป็นลำโพงซ้ายขวานะแล้วก็มีขาที่เขาเรียกว่าเป็นทรงอะไรนะผมจำไม่ได้เป็นทรงแบบนี้นะครับเป็นลำโพง รุ่นโบราณโบราณหน่อย ลำโพงรุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่า 901 ออกแบบตามหลักที่เรียกว่า Direct เดี๋ยวผมย้ายตัวเองไปก่อน Direct/Reflecting นะครับนี่อันนี้ชัดเจนเลยภาพนี้ BOSE เนี่ยแนวคิดของ BOSE บอกว่าลำโพงทั่วไปเนี่ย มันก็ให้มุมกระจายเสียงมาแค่เนี้ยนะครับยิงเสียงออกมาทางด้านหน้านะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีจุด sweet spot แค่ตรงนี้นะครับแค่ตรงนี้ถ้าคุณนั่งมาตรงนี้คุณก็ไม่ได้ Stereo Imaging ละนะครับ ต้องเป็นดีไซน์ของ BOSE มันมีทั้ง Direct เนี่ยมีเสียง Direct มาส่วนหนึ่งนะครับนี่เป็น Direct นะครับ แล้วก็มีเสียงที่เป็น Reflect เนี่ยสะท้อนข้างหลังสะท้อนตรงนี้ไอ้นี่สะท้อนข้างนี้มาเกาะข้างๆคือสะท้อนจากทุกทิศทุกทาง แล้ว BOSE ก็ใช้คำว่า Stereo Everywhere นะครับเนี่ย เขาบอกเนี่ย ลำโพงของ BOSE ไอ้ลำโพง Direct Reflecting ของ BOSE เนี่ยเขาบอกว่านั่งตรงไหนก็มิติเสียงสเตอริโอแทบไม่ต่างกัน คือจุด sweet spot เยอะมากนะครับ ก็คือแนวคิดของเขานะประมาณนี้นะ ก็เลยออกเจ้าตัวลำโพง 901 ออกมานะครับ เดี๋ยวให้ดู 901 เนี่ยเป็นลำโพงที่ประหลาดมาก คือปกติเนี่ยเราเห็นลำโพงเนี่ยข้างหน้ามันจะมี driver นะแล้วข้างหลังอาจจะมีเป็น passive radiator หรืออะไรบ้าง แต่เจ้า 901 เนี่ย เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดู มันมี driver ยิงมาข้างหน้านี่นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ที่มาของคำว่า 901 เนี่ยก็คือใช้ driver full range ทั้งหมด 9 ตัว ใช้ driver 9 ตัวนะครับ 8 ตัวเนี่ยยิงออกมาข้างหน้า เอ้ยพูดผิด 8 ตัวเนี่ยยิงไปข้างหลัง สะท้อนไปข้างหลังนะครับเนี่ยไอ้มุมอย่างเงี้ยเนี่ยมุมอย่างเงี้ยเนี่ย8ตัวเนี่ยสะท้อนไปข้างหลัง เพื่อสร้างเสียงที่เป็น reflecting ตรงนี้นะครับ และมีเพียง 1 ตัวเท่านั้นนะครับ ที่ยิงออกมาข้างหน้าเนี่ยอันนี้คือด้านหน้า อันนี้คือวางหันหลัง อันนี้ยิงเข้าผนังห้องนะครับ เพื่อยืนยันสิ่งที่ดรโบสคิดว่า นี่แหละคือเสียงที่สมจริงของแนวคิดตามแนวคิดของ Bose นะครับ มันเลยทำให้ Bose เนี่ยเป็นลำโพงที่โดดเด่นตรงที่ว่า แน่นอนว่าเสียงมันจะไม่เหมือนใครนะครับ คนชอบก็ชอบเลย คนไม่ชอบก็จะไม่ชอบไปเลยนะครับ แต่ผมเชื่อว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะเคยได้ยิน เสียงแบบ Bose Bose มาแล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยเป็นต้นแบบของลำโพงรุ่นแรกนะครับ ที่ Bose เนี่ยได้นำเทคโนโลยีนี้ไปใช้กับลำโพงรุ่นต่อๆมาทุกรุ่นเลย ใครที่เคยเห็นพวกลำโพง Bose ที่เป็น acoustic mass เป็นคิ้วซ้ายขวาเนี่ยนั่นก็ใช้หลักการอันนี้ก็คือพยายามจะให้เสียงมันยิงออกไปทุกทิศทุกทาง แล้วก็ให้มัน มีเสียงสะท้อนนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้มันจะกลับกันกับหลักการของหลาย ๆ คนที่บอกว่าห้องจะต้องซับเสียงอะไรแบบนี้แต่อันนี้ Bose บอกว่าลำโพงของ Bose ยิ่งสะท้อนยิ่งดี แต่คราวนี้เนี่ย มันก็อาจจะเป็นเรื่องของทางเทคนิคเลยนะครับว่า เสียงที่มันสะท้อนมันเนี่ยมันก็จะอาจเกิดปัญหาเรื่องเฟสนะครับ เพราะฉะนั้นลำโพง 901 ทุกรุ่นนะครับ ก็จะมีอันนี้ เป็นกล่อง EQ นะครับ เป็น Equalizer เพื่อทำหน้าที่ปรับชดเชยเสียงนะครับ เพราะว่า อันนี้ผมเคยได้ยินจากทางอัศวโสพลเองเลยว่าหลายๆคนไปฟัง 901 ลำโพง Bose 901 แล้วบอกว่าเสียงไม่ดี นะครับ แล้วพอเราไปดูลึกๆแล้วเนี่ย แกบอกว่าทางอัศวโสพลบอกว่า คนที่ฟัง 901 แล้วเสียงไม่ดีเนี่ย ส่วนใหญ่ ละเลย ในการใช้งานตัว EQ ตัวนี้ไปนะครับ บางคนบอกว่าบางคนไม่ใช้เลย ไม่ใช้เลยเสียงไม่ดี นะครับ ต้องใช้เท่านั้นและก็ต้องเรียนรู้เรื่องการปรับให้ถูกต้องด้วย ไอ้บล็อกตัวเนี้ยมันเอาไปต่อขั้นระหว่าง pre amp กับ power amp หรืออะไรเงี้ยหรือว่าระหว่าง source กับ integrate amp นะครับ คือมันเป็นลายสัญญาณลายแล้วก็ ผมก็ไม่เคยเล่นนะครับ ใครเคยเล่นก็แชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ ผมก็ไม่เคยเล่น 901 ผมเคยฟัง 901 ที่เสียงค่อนข้างดีเมื่อนานมาแล้วนะครับ ในงานโชว์สักงานหนึ่งอะแล้วก็ไม่ได้ฟังอีกนานเลย ปัจจุบันนะครับลำโพง 901 ของ Bose เนี่ย ก็ได้ถ่ายทอด นวัตกรรมตรงนี้นะครับมาในลำโพงทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 501 301 ลำโพงบ้านนะครับลำโพงที่เป็นสเตอริโอหรือแม้กระทั่งลำโพง PA นะลำโพง PA หลายๆตัวของ BOSE ก็ใช้หลักการนี้เอาหลักการนี้ไปประยุกต์ใช้นะครับ แล้วท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่า ทุกวันนี้เนี่ยจากปี 1968 นะครับ มาจนปีเนี้ย2022 เนี่ยเป็นเวลา 54 ปีแล้วนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเข้าไปในเว็บไซต์ของ BOSE เนี่ย ลำโพง 901 ยังทำตลาดอยู่นะครับ ยังมีขายอยู่นะครับ แต่ 54 ปีที่ผ่านเนี่ยก็ได้มีการอัปเดตรุ่นนะครับ อัปเดตเวอร์ชัน2 เวอร์ชัน3 มาจนปัจจุบันเนี่ยเป็นเวอร์ชัน6 นะครับ เป็นเวอร์ชัน6 แล้ว ก็ยังทำตลาดอยู่นะครับ เป็นลำโพงที่ทำตลาดมายาวนานมากนะครับ พอๆกับ Linn LP12 เลยนะครับ ประมาณนี้นะ เป็นไงครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม ชอบไหมชอบอะไรที่มันเป็นประวัติพวกเครื่องเสียงที่เป็นแบบระดับตำนานแบบนี้ไหมครับ คือผมไปได้ หนังสือดีๆมา2เล่มนะครับ ก็ ในนั้นมีข้อมูลเยอะเลยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ผมอ่านดูแล้วคิดว่าหลายเรื่องเนี่ยน่าเอามาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ รับรู้ไปด้วยกันนะครับ ก็ผมพยายามจะเอามาย่อนะครับ แล้วก็อาจจะอัปเดตกับข้อมูลปัจจุบันบ้างนะครับ ถ้าชอบก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ อยากให้มีแบบนี้ไหมนะครับ ก็อาจจะมาเสริมนะครับ เรื่อยๆ ก็อาจจะเป็นอย่างเช่นว่า Macintosh 275 มันมีที่มาที่ไปยังไง Linn LP12 ทำไมทุกวันนี้ถึงยังมีขายอยู่ แล้วมันผ่านการอัปเดตอะไรมาแล้วบ้าง แล้วก็จริงหรือเปล่าที่บอกว่า Linn LP12 เอาเข้าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ดีเดอะไรหรอก มันแค่ อยู่มานานแล้วก็มีคนใช้เยอะ จริงหรือเปล่านะครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ก็ Turntable หลายๆตัวเวลาออกมาก็พยายามเปรียบเทียบกับ Linn LP12 นะครับ เพราะว่าเหมือนกับว่ามี LP12 เนี่ยเป็น standard ให้หลายยี่ห้ออะไรแบบนี้นะครับ ก็ มีคนคอมเมนต์เข้ามาชอบประวัตินะครับ ก็ใครที่ชอบสามารถแนะนำผมเข้ามาได้นะครับ ว่าอยากจะรู้เรื่องของอะไร เท่าที่ตอนนี้ผมเห็นนะ อาจจะมีประวัติของ Rega Planar นะครับ Rega Turntable Planar แล้วก็ พวก พอเท่าที่ผมจำได้อาจจะมี turn เก่าๆ อย่าง Oracle Delphi อะไรแบบนี้นะครับว่าที่มันมีประวัติของมันอยู่นะครับ แล้วเรื่องบางเรื่องเนี่ยผมเองผมบอกเลยผมเองก็ไม่ทัน ผมเองก็ไม่ทัน มันอาจจะอยู่ในยุคที่เป็นนิตยสารใต้ดินอะสมัยนู้นเลยแล้วเขาก็เรียก underground ที่เป็นรีวิวอะเวลาเขา คอมเมนต์เขาก็จะแบบโหฟังแล้วแบบคนที่ถูกชมก็จะแบบตัวลอยไอ้คนที่ถูกด่าก็จะแบบว่าโอ้โหแบบนะเขาด่ากันตรงๆแบบนั้นเลยนะ ก็เดี๋ยวจะพยายามย่อยมาให้เรื่อยๆแล้วกัน มันจะมีโหเนื้อหามันมีเยอะมากนะครับ ก็ถ้าชอบกันเดี๋ยวจะเอามาย่อยเรื่อยๆ ก็วันนี้ประมาณนี้นะ วันนี้ฝากกันแบบเบาๆ สบายๆนะครับ ครับ ขออภัยนะ คุณมาร์คโทนี่บอกว่าชอบนะครับผมรู้สึกว่าวันนี้ก็ยังไม่ค่อยได้เต็มที่ยังไม่ค่อยได้เต็มที่ยังไม่ค่อยได้พูดถึงระบบอื่นของ BOSE วันหลังอาจจะมีเนื้อหาเรื่องราวที่ปลีกย่อยอย่างเช่นพวกอะไรนะ ระบบ Acoustic Mass นะครับหรือว่าไอ้ระบบ waveguide ของ BOSE ที่ทำให้ลำโพงตัวเล็กแล้วเสียงมันใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปัจจุบัน คือหลายหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยปัจจุบันไอ้ลำโพงเล็กเสียงใหญ่อะหลายๆยี่ห้อก็ทำกันได้โดยเฉพาะพวกลำโพงบลูทูธตัวนิดเดียวเสียงมันใหญ่แต่คุณอย่าลืมนะ ไอ้เทคโนโลยีพวกเนี้ยมัน 20-30 ปีแล้วนะ คือปัจจุบันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยว้าวแล้วก็ได้นะครับ แต่เมื่อ 20-30 ปีที่แล้วอ่ะมันเป็นอะไรที่ว้าวนะ อะไรประมาณนี้นะครับก็วันนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ลาไปด้วยเรื่องราวของ BOSE นะครับใครที่ชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะครับสวัสดีครับ